ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ ห้า นาทีมีดีมาโชว์นะครับ วันนี้ก็ มา พูดถึง อะไรที่มีสาระบ้างนะครับ หลังจากที่ช่องเรานี่ไปในแถวแนวบันเทิงขึ้นเยอะนะครับ วันนี้ผมเอา หนังสือของน้าเน็กนะครับ ซึ่งเป็น พิธีกรที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับ หนังสือที่ชื่อว่าโชคดีที่มึงได้อ่านนะครับ ซึ่งหนังสือนี้ก็จะเป็นหนังสือที่แกเนี่ยรวบรวม ตอนที่แกทำรายการโชคอ่ารายการอะไรนะน้าเน็กห้าห้าที่เขาแบบโทรเข้ามาโชคดีที่เราติดอ่ะเออเป็นรายการที่เหมือนว่าระบายความทุกข์เนาะมาปรึกษาน้าเน็กซึ่งน้าเน็กเขาก็จะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดี แล้วก็ ตอบได้อย่างตรงไปตรงมาแล้วตอบได้อิงความเป็นจริงมากๆนะครับ แล้วก็ ชี้นำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่สรุปไม่บังคับให้เขาทำ ในสิ่งที่ที่น้าเน็กเข้าใจหรือว่าสรุปเองนะคือเขาจะสรุป แล้วก็แนะนำในเชิงว่าลองไปคิดเอาเอง ลองทำในสิ่งที่ ที่คิดว่าดีเอาเองแล้วกันนะพี่แนะนำแค่นี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ เจอเคสมาแบบเยอะมาก เขาเข้ามาปรึกษาทั้งเรื่องติ๊งต้องทั้งเรื่อง ซีเรียสเรื่องจริงจังแล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็คงเป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องราวเหล่านั้นแล้วก็แกก็เขียนแล้วก็สรุปมาวันนี้ผมเอา บทสรุปนะครับเรามีห้านาทีเพราะฉะนั้นผมจะเอาทีละหัวข้อแล้วก็หวังว่าจะได้ทำในหัวข้ออื่นเรื่อยๆวันแรก เอาวันนี้นะครับผมจะเอาหัวข้อความรักนะครับซึ่งอยู่ในหมวดหมู่แรกของหนังสือเลยนะครับมา มาย่อยแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ <coughs> เริ่มกันเลยนะครับ ในหมวดความรักเนี่ยแกได้บอกข้อแรกนะครับว่าความรักไม่ใช่รางวัลตอบแทนของความดีความรักกับคนดีเป็นคนละเรื่องกัน นะครับเหมือนเพลงนะครับที่อะไรนะ ยืนเฉยๆ เขาก็รักอะไรเงี้ยคือ นี่ผมว่าต่อเรารักใครสักคนแล้วเราพยายามทำความดีกับเขาถ้าเขาไม่รัก เราทำดีแค่ไหนนะเขาก็จะไม่รักครับ มันเป็นเรื่องของ จังหวะแล้วเราก็ต้องเข้าใจแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำดีเป็นสิ่งที่ที่ที่ยอดเยี่ยมมากๆครับแต่ว่าก็ไม่ได้เราจะคาดหวังว่าเขาจะรักเราเพิ่มขึ้นจากการที่เราทำดีมากขึ้นไม่ได้ ข้อที่สองนะครับการที่เราจะเป็นแฟนใครนะครับเราต้องรักเขาเหมือนที่เขาต้องรักเราเหมือนกัน อันนี้คือ เรา ความรักในที่นี้คือชีวิตคู่เนี่ยมันก็จะมี เรื่องของคำว่าเรานะครับที่จะต้องสอดคล้องกันนะครับเรารักใครสักคนหนึ่งเขาก็ต้องรักเราเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเรารักใครแล้วก็รักอยู่อย่างนั้นนะครับหรือว่าให้เขามารักฝ่ายเดียวแล้วเราไม่รู้สึกรักเลยอย่างนี้ก็จะเรียกว่าความสัมพันธ์แบบแฟนไม่ได้นะครับข้อที่สามนะครับความรัก ต้องลองคบหาดูใจกันต้องใช้ความรู้สึกและเหตุผลควบคู่กันไม่มีสูตรลัด ผมเชื่อว่า ในยุคห้าปีที่ผ่านมามันมีทฤษฎี ที่ งานวิจัยต่างๆนานานะครับชอบจะบอกว่าความสัมพันธ์มันต้องทำอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วความสัมพันธ์จะไปได้ดีมีกฎมีทฤษฎีนู่นนี่นั่นตัวเลขตุ๊ดๆๆมา น้าเน็กบอกว่า มันต้องคบหาดูใจครับเหมือนที่ดาราตอบครับช่วงนี้เป็นช่วงคบหาดูใจซึ่ง ถูกแล้วนะครับมันต้องศึกษาครับ เราไม่มีทางรู้จักเขาต่อให้เราเป็นเพื่อนเขามาแต่ในบริบทแฟนในระบบของบริบทของคนรักเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใช้เวลา และมันมีเรื่องความความรู้สึกและเหตุผลควบคู่กันไป เหตุผลอย่างเดียวไม่ได้ครับมันมีความรู้สึกมันมีเรื่องของอาร์ตมันมีศิลปะ มันมีความติสอยู่ในนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีสูตรลัดไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรตายตัวนะครับเพราะฉะนั้น ใช้เวลาศึกษานะครับข้อที่สี่ครับ ชีวิต จะ โบยเคี่ยนคนที่ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัวกว่าจะเราจะเห็นคุณค่า ของแสงแดด ก็เป็นวันที่เราหนาวเหน็บ นะครับบางคนมีแฟนที่ ดีอยู่แล้วนะครับหรือเป็นมีแฟนที่ธรรมดาธรรมดาเราไม่เห็นค่าเขานะครับเราคิดว่า ความธรรมดานี้มันน่าเบื่อความธรรมดานี้มันแย่นะครับความธรรมดาความสงบนี้มันแย่สุดท้ายทิ้งไปครับแล้วก็ไปเจอความสัมพันธ์ที่เหนื่อย toxic แล้วก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ บางทีเราไม่รู้ครับว่าคนที่เราอยู่มันดีที่สุดหรือเปล่าแต่ก็พยายามให้เต็มที่ วันหนึ่งเราจะรู้คุณค่า จากข้อนี้นะครับเราจะรู้คุณค่า ก็ต่อเมื่อเราเสียมันไปก็ make sense ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เราไม่รู้นะครับ ทำได้ก็คือพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ไตร่ตรองให้ได้มากที่สุดนะครับก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป ครับข้อที่ห้า ความไว้ใจเสียไปไม่มีวันได้คืน แก้วที่ร้าวไปแล้วยังไงก็ไม่มีทางเหมือนเดิม แต่จงใช้นาทีที่เหลือต่อจากนี้พยายามต่อแก้วให้เขาเห็นอยู่ทุกวัน ยกตัวอย่างการทำธุรกิจนะครับเราสร้างแบรนด์แบรนด์หนึ่งมาใช้เวลา สิบปีนะครับเพื่อที่จะให้แบรนด์นี้ติดตลาดแล้วก็มีความน่าเชื่อถือว่าเรามีคุณภาพครับแต่ว่าถ้าเกิดมี พนักงานคนใดคนหนึ่งหรือ ผู้ C-level ก็ได้ครับผู้บริหารไปให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ไม่น่าเชื่อถือครับหรือว่าสูญเสียความน่าเชื่อถือไปเนี่ย สิ่งที่ทำมาสิบปีมันก็อาจจะพังได้แล้วก็มูลค่าของแบรนด์นั้นก็ลดลง ตามความน่าเชื่อถือไปนะครับความสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ สูญเสียความไว้ใจไปแล้วนะครับก็เอากลับมันมายากมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือ เอ่อค่อยๆสร้างมันกลับขึ้นมาครับมันไม่สามารถทำได้เหมือนเดิมแต่ก็ อย่างที่บอกครับต่อแก้วที่ร้าวนะครับให้เห็นอยู่ทุกวันก็ทำให้ ฝั่งหนึ่งเห็นว่าถ้าเราอยากจะกลับไปก็ทำให้ฝั่งหนึ่งเห็นว่ามัน มันทำได้นะครับแล้วก็ มันพยายามอยู่แล้วก็มันจะต้องดีขึ้นนะครับแต่มันไม่มีทางเหมือนเดิมได้ นะครับข้อที่หกครับ เวลาจะตัดสินใครออกจากชีวิต บางคนจะรู้สึกลำบากใจ แต่ไปคิดมากจนทำให้ตัวเองทุกข์ ข้อหกน่าจะเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ toxic นะครับ บางคนที่คบกันมาตลอดนะครับไม่มีความสุขเลยแต่ว่าลำบากใจครับกลัวที่สุดนะครับ กลัวมากๆที่จะปฏิเสธหรือว่า ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ในเชิง แฟนนะครับหรือเป็นความสัมพันธ์เพื่อนร่วมงานเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนรูเมทอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำให้เราอึดอัดใจนะครับมันลำบาก ใจมากๆนะครับที่จะทำให้ ทำให้เราแบบไม่กล้าที่จะปฏิเสธไม่กล้าที่จะบอกลานะครับ แต่มันก็ดีกว่าที่ทำให้เป็นทุกข์นะครับอันนี้ก็ต้องลองตัดสินใจกันดูนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับรักระยะไกลคุยกันให้ดีรักษาสัญญาเชื่อใจกันและนั่นคือสิ่งที่สุดนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หลายๆคน ก็เจอปัญหาผมว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะแต่ละคู่มันก็ไม่เหมือนกันบางคู่ที่เขาเจอปัญหาเรื่องระยะทางไกล มันก็ต้องเลิกครับบางคู่ที่เขาพยายามลองดูแล้วก็ใช้เทคนิคการเชื่อใจ การ รักษาสัญญานะครับก็สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้น ยืนยาวแล้วก็อาจจะมีคุณค่ามากๆกับเขาก็ได้นะครับก็ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับข้อที่เจ็ดนะครับข้อที่แปดนะครับอย่ามีใครเพียงเพราะไม่มีใคร เอ่อ บางคนนะครับชอบโพสต์ว่าแบบเหงาเลย อยากมีแฟนหรืออะไรเงี้ย แล้วก็มีคนใครไม่รู้มาจีบนะครับเพราะว่าตัวเองเหงามาเป็นปีละสองปีแล้วแบบไม่ไหวแล้วต้องต้องมีแฟนเพื่อนมีแฟนกันหมดแล้วนะครับ ก็ให้ใครก็ไม่รู้เข้ามาในชีวิตสุดท้ายชีวิต จากที่โอเคจากที่แค่เหงาครับกลายเป็นมีปัญหากลายเป็น เหนื่อยกลายเป็นต้อง เสียอะไรอีกมีอะไรเต็มไปหมดแล้วกลายเป็นชีวิตแย่ไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องพร้อมหลายๆคนบอกว่าต้องโสดให้เป็นอยู่คนเดียวให้ได้ก่อนก่อนที่จะดูแลต้องดูแลตัวเองได้ก่อนที่จะดูแลใครสักคน นะครับหัวใจตัวเองดูแลได้ดีหรือเปล่าก่อนที่จะต้องเพิ่มอีกหนึ่ง ความรู้สึกที่เราจะต้องไป support นะครับ นี่คือแปดข้อที่ผมอ่านไปแล้วก็ รู้สึก นี่คือบทเรียนแล้วก็ไม่ใช่ทฤษฎีที่สรุปว่าความรักมันสวยงามเนาะแต่เป็นการ ห้าสิบ ห้าสิบ อะ เรื่องที่ทำได้ดีก็ควรทำแล้วก็เรื่องที่เราต้องเตรียมใจที่ต้องเผชิญกับ ความยากลำบากนะครับก็ต้องเจอนะครับสำหรับ โชคดีที่มึงได้อ่านนะครับในหมวดความรักนะครับก็ วันนี้ก็หอมปากหอมคอเนาะเก้านาทีครับซัดไปนะครับสำหรับหมวดเดียวก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับห้านาทีมีเมโชนะครับ อาจจะดึงดราม่าไปนิดนึงนะครับแต่ว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ยังไงก็ให้ทุกคน กดไลค์กด subscribe กันเอาไว้นะครับเดี๋ยวตอนหน้าจะมาพูดถึงประเด็นของ หมวดครอบครัวแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ยังไงก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่า คิดเห็นยังไงกับหนังสือเล่มนี้แล้วก็สิ่งที่น้าเน็กได้สรุปนะครับยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนอนฝันดีนะครับบ๊ายบายครับผม